ใจเย็นๆก่อน ประเด็นร้อนแรงที่กำลังปะทุ ไอซ์ รักชนก ปะทะคารมกับ กัน จอมพลัง เดือดพล่าน ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นไฟลามทุ่ง และอะไรคือประเด็นที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อน มาเจาะลึกกัน เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่ไอซ์ รักชนก สส.กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลออกมาวิพากษ์วิจารณ์ กัน จอมพลัง อย่างดุเดือดโดยกล่าวหาว่าเวลาไปออกรายการต่างๆ มักจะขึงพืช หรือโจมตีบุคคลอื่นอย่างรุนแรงแถมยังดึงแฟนคลับ FC มาเสียบประจาน หรือประณามบุคคลที่ถูกกล่าวหาจนถึงขั้นข่มขู่เอาชีวิต เธอมองว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการประทับตราทำให้คนไทยเกลียดชังกันเอง แต่กัน จอมพลังก็สวนกลับทันควัน เขาชี้แจงว่าสิ่งที่ทำเป็นเพียงการอธิบายในมุมมองของชาวบ้านธรรมดาและยืนยันว่ารับฟังความคิดเห็นของนักสิทธิมนุษยชนเสมอพร้อมตัดพ้อว่าอะไรๆก็ผม ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของเขาแต่เพียงผู้เดียว แล้วอะไรคือชนวนเหตุของความขัดแย้งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมในรายการ กรรมกรข่าวคุยนอกจอ ได้เชิญนางสาวรักชนก ศรีนอกและนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกัน จอมพลังมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเปิดเครื่องขยายเสียงผีเพื่อหวังผลทางจิตวิทยาและการใช้เครื่องบินรบในพื้นที่ดังกล่าว นางสาวรัชนกกล่าวว่าคะแนนนิยมของกัน จอมพลังพุ่งสูงจนน่าตกใจถึงขนาดที่นักการเมืองระดับสูงอย่างนายกรัฐมนตรียังไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาเพราะกลัวจะเสียคะแนนนิยมมันมีความเอ๊ะเต็มไปหมดเธอกล่าวแต่ต้องยอมรับกันตรงๆว่าไม่มีใครกล้าพูดออกมาไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม เพราะถ้าตั้งคำถามก็จะโดนทัวร์ลงนี่คือประเด็นที่น่าสนใจเพราะแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของกัน จอมพลังในสังคม นอกจากนี้นางสาวรักชนกยังตั้งข้อสังเกตถึงการที่กัน จอมพลังพยายามบอกว่าตนเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าคุณกันจะไปปรากฏตัวที่ไหนคนเขามัดรวมว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วแบบนี้จะบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองดิฉันก็คิดว่ามันน่าจะต้องตั้งคำถามเธอกล่าวเสริม แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือนางสาวรัชนกตั้งคำถามถึงการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะกรณีของรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคทำไมถึงไม่ไปทำทั้งที่ตัวเองมีการควักเงินและบางส่วนอาจจะได้สนับสนุนมาจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เธอกล่าวซึ่งเป็นการโยงไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างกัน จอมพลังกับนักการเมืองคนสำคัญ เธอยังกล่าวอีกว่าหากกัน จอมพลังเป็นกลางทางการเมืองอย่างแท้จริงและไม่ได้ใช้กระแสความนิยมของตนเองเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองใดก็คงไม่ต้องออกมาตั้งคำถามเช่นนี้แต่เนื่องจากร้อยเอกธรรมนัสกำลังถูกสังคมตั้งคำถามอย่างหนักเธอจึงจำเป็นต้องออกมาพูด นางสาวรัชนกยังกล่าวต่อว่าเสียดายที่กัน จอมพลังไม่ได้มาร่วมรายการด้วยตนเองเพราะเวลาไปออกรายการต่างๆมักจะจับคนมาเชือดหรือโจมตีอย่างรุนแรงเรียกว่าขึงพืชกลางรายการและตามล่าแม่มดันเลยทีเดียวเธอกล่าว แต่กัน จอมพลังปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยอ้างว่าตนเองกำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญอยู่ที่ชายแดนการมาบอกว่าเอาคนขึงพืชมันอคติไปนิดนึงเขากล่าว นางสาวรักชนกจึงตอบกลับว่าประชาชนสามารถใช้วิจารณญาณเองได้และยกตัวอย่างกรณีที่กัน จอมพลังออกรายการโหนกระแสและวิพากษ์วิจารณ์นักสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเอานักสิทธิมาขึงเพื่อเสียประจานและให้คนทั้งประเทศปาก้อนหินใส่เธอกล่าวพร้อมตั้งคำถามว่าได้ขอโทษนักสิทธิมนุษยชนคนนั้นแล้วหรือยัง และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นนางสาวรักชนกกล่าวว่ากัน จอมพลังและผู้ร่วมรายการยังไม่ได้สำนึกผิดหรือขอโทษกระแสความเกลียดชังที่เกิดขึ้นจากการประทับตราให้เกลียดคนไทยด้วยกันยังคงอยู่แม้กระทั่งการคุกคามจนถึงขั้นเอาชีวิตพ่อของนักสิทธิมนุษยชนคนดังกล่าวเธอยังตั้งคำถามว่าทำไมกัน จอมพลังไม่ทำเช่นเดียวกันกับผู้มีอำนาจที่ถูกกล่าวหาอย่างหนัก ด้านกัน จอมพลังตอบโต้ว่าหากนักสิทธิมนุษยชนขอไปนั่งในรายการแล้วตนไม่ได้ไปนั่งด้วยก็ถือว่าเป็นการขึงพืชตนหรือไม่เขาอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเป็นการพยายามอธิบายในมุมมองของชาวบ้านและยืนยันว่าตนเองรับฟังความคิดเห็นของนักสิทธิมนุษยชนเสมอ ผมหยุดไม่ใช่ผมไม่หยุดกัน จอมพลังกล่าวแล้วจริงๆการที่เขาออกมาพูด ผมกับคนที่อยู่หน้างานรู้ดีที่สุดว่ามันมีภารกิจอะไรที่อยู่ในนั้นเขาอ้างว่ามีภารกิจที่ซ้อนอยู่ภายในแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้ แต่เดี๋ยวก่อนกัน จอมพลังยังกล่าวอีกว่าหากนางสาวรักชนกเอารูปของตนไปเผยแพร่ก็เท่ากับเป็นการขึงพืชให้แฟนคลับของเธอมาด่าตนเองเขาอ้างว่าสิ่งที่ตนทำเป็นปฏิบัติการทางทหารและไม่มีพลเรือนชาวกัมพูชาเสียชีวิตเลยแต่มีคนไทยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากพร้อมตัดพ้อว่าอะไรๆก็ผม นางสาวรักชนกจึงตอบกลับด้วยน้ำเสียงประชดประชันว่าจุดศูนย์กลางของจักรวาลเลยนะคะตอนนี้เธอยังกล่าวว่าตนเองไม่เห็นด้วยกับเหตุผลที่นางอังคณานักสิทธิมนุษยชนให้ไว้ในตอนนั้นแต่มาตรการต่างๆต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะประเทศไทยกำลังได้เปรียบและไม่ควรทำอะไรที่ทำให้เพลี่ยงพล้ำเธอยอมรับว่านางอังคณาอาจจะพูดผิดหรือไม่ถูกหูใครไปบ้างแต่ยืนยันว่าเธอเป็นคนไทยและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้น ท้ายที่สุดนางสาวรักชนกกล่าวว่ากัน จอมพลังอาจจะกำลังเล่นบทพ่อพระที่ถูกกระทำและแสดงความเห็นใจที่ถูกตั้งคำถามอย่างหนัก แต่กัน จอมพลังก็สวนกลับทันทีว่านางสาวรักชนกกำลังพูดไปเรื่อยและตั้งคำถามว่าในมุมมองของหลายๆคนต้องตั้งหน้าตั้งตาทำโดยห้ามถามหรือไม่ คำถามชวนคิดคุณคิดว่าใครกันแน่ที่ขึงพืชใครและคุณเห็นด้วยกับวิธีการทำงานของกัน จอมพลังหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย